ผู้ที่เกิดในนักษัตริย์ของปีชวดนะครับ ต้องบอกว่าสัญลักษณ์ก็คือหนูนั่นเองนะครับ นะสัญลักษณ์คือหนูนะครับ ชาติภูมิของผู้ที่เกิดปีชวดจะเป็นเทวดาผู้ชายธาตุน้ำนะครับ มิ่งขวัญหรือโฉลกโชคลาภนะครับ จะอยู่ที่ต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยนะครับ เพราะนั้นลอง ผู้ที่เกิดปีชวดนะครับ ลองหา เขาเรียกว่าต้นมะพร้าวหรือต้นกล้วยมาปลูกในเรือนชายคาไว้ก็จะดีมากๆนะครับ เป็นมิ่งขวัญและโชคลาภให้เรา นะครับ สำหรับชาวปีชวดนะครับ ต้องบอกว่าเกิดภายใต้ดาวของเสน่ห์นะครับ แต่จะมีความแข็งกระด้างแข็งกร้าวพอสมควรสำหรับคนปีชวดนะครับ มักจะเป็นคนที่ชอบแสดงออกและ ช่างพูดเป็นบางครั้งนะครับ ชอบสังสรรค์ปาร์ตี้ ชอบใช้เวลาพูดคุยกับเพื่อนฝูงเป็นเวลานานๆนะครับ คนเกิดปีชวดเนี่ยมักจะสามารถสงบปากสงบคำได้ดี แต่เราจะไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าคนปีชวดเนี่ยเป็นปีที่เขาเรียกว่านั่งเงียบๆสักทีเท่าไหร่นะ ชาวปีชวดมักจะรู้จักกันดีว่า เอ้ย ถ้ามีเพื่อนแท้เนี่ย ชาวปีชวดนี่ถือว่าโอ้โห สุดยอดเลย ชาวชวดเนี่ยเป็นชาวที่เขาเรียกว่าชื่นชมคนที่ใกล้ชิดมากๆเลยนะครับ ต้องบอกงี้ เมื่อมีเพื่อนแท้เนี่ยคนปีชวดก็จะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี และ ยิ่งถ้าเป็นเรื่องราวของครอบครัวด้วยแล้ว แล้วก็โอ้โห บอกได้เลยว่าเขาดูแล ได้ดีมากๆนะครับ คนที่เกิดปีชวดเนี่ยชอบเก็บตัวและไม่ชอบเล่าปัญหาส่วนตัวให้ใครฟังหรอก ต้องบอกว่า เห็นเขาเป็นคนช่างพูดช่างคุยอย่างนั้นแหละ แต่เขาไม่ชอบเล่าปัญหาส่วนตัวให้ใครฟังเลยนะครับ ต้องบอกว่า และไม่ค่อยไว้ใจใครสักเท่าไหร่นะ คนปีชวดมักจะมองโลกด้วยสายตาที่โหดร้ายเสมอนะครับ แต่ ต้องบอกว่ามีแอบเล็กๆนิดนึงที่จะมีใจแคบบ้างนะ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้มากมายนะครับ สิ่งที่สำคัญของคนปีชวดคือเขาเป็นคนซื่อสัตย์ดี แล้วก็มีชีวิตที่จริงใจ อาจจะไม่สมบูรณ์แบบนะครับ แต่มีความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นชาวปีชวดนะครับ สามารถประสบความสำเร็จได้เสมอนะครับ คนที่เกิดปีชวดเนี่ยจะเป็นคนที่หัวไวและทำอะไรก็รวดเร็ว สำเร็จเร็วมากกว่าคนอื่นด้วยซ้ำ นอกจากนั้นยังมีความมั่นใจสูงด้วยสัญชาตญาณที่ดีและ ความดื้อที่มีอยู่ในตัวเขาเองนั่นเองนะครับ ต้องบอกว่านี่คือหนูของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ที่แนะนำให้คนปีชวดเนี่ยหามาบูชาติดตัวไว้นะครับ หรือจะเป็นพระของหลวงพ่อเกษมเขมโกก็ได้นะครับ เพราะ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ต้องบอกว่า ท่านอยู่ที่สุสานไตรรักษ์นะครับ เป็นเถราจารย์ผู้สืบสาย เจ้านายฝ่ายล้านนาแห่งลำปางนะครับ ในรัชกาลที่เก้าทรงให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อเกษมเขมโกมากๆนะครับ ต้องบอกว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองสี่ห้าห้า นะครับ ซึ่งตรงกับวันพุธเดือนยี่ และที่สำคัญท่านเกิดในปีชวดนั่นเองนะครับ รศหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด และนี่คือ เครื่องรางหรือพระเครื่องที่คนปีชวดควรหามา ติดตัวไว้นะครับ เพื่อให้เป็นสิริมงคลสำหรับผู้ที่เกิดปีชวดนั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางหนูของหลวงพ่อเกษมเขมโกที่เกิดปีเดียวกับคนปีชวดนะครับ หรือจะเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อเกษมเขมโกก็ได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ และพบกันใหม่นะครับสำหรับนักกษัตริย์ปีต่อๆไปครับ